ร่วมสร้างโอกาสทำดีมีรวย สนับสนุนโดยเครื่องปรับอากาศมิสุต้า
ค่ะท่านผู้ชมคะช่วงทำดีมีรวยกับวันดี ช่วงเวลาที่คุณจะได้ไอเดียดีๆในการทำมาหากินนี่ดิฉันพาท่านผู้ชมรู้จักธุรกิจนี้ค่ะ ร้านผัดไทยเจ้านาย ผัดไทยโบราณสูตรใช้น้ำมะนาวสด โดยไม่ใส่ผงชูรสยอดขายรวมกว่า 2,000 ถึง 3,000 บาทค่ะ
ท่านผู้ชมคะ ผัดไทยของที่นี่เป็นสูตรโบราณที่ใส่ไข่เป็ดและน้ำมะนาวสด โดยไม่ได้ใส่ผงชูรสค่ะ ถือเป็นจุดขายของร้านเลยก็ว่าได้ แต่จุดที่แตกต่างจากผัดไทยเจ้าอื่นๆเลยจริงๆ จะอยู่ที่ผักชีฝรั่งหั่นฝอย ที่เขาจะใส่ลงไปในผัดไทยทุกจาน หลังจากผัดและปรุงรสเรียบร้อยแล้วค่ะ เรียกได้ว่าเขาจะคัดสรรวัตถุดิบอย่างดี จะเน้นเครื่องปรุงทำเองเป็นสำคัญค่ะ อย่างพริกป่นและถั่วป่นก็จะคั่วบดเองแบบวันต่อวัน เต้าหู้อย่างดี กุ้งแห้งแบบไม่ใส่สี รวมถึงกากหมูที่จะเจียวเองจากมันหมูแบบวันต่อวันอีกด้วยค่ะ เมื่อใส่ส่วนผสมทั้งหมดลงในเส้นผัดไทย และผ่านการปรุงรสเสร็จสิ้นแล้ว ต้องบอกว่าผัดไทยของที่นี่จะมีรสกลมกล่อมจริงๆค่ะ ถ้าไม่ทานรสจัด อร่อยแบบไม่ต้องปรุงเพิ่มกันเลยทีเดียวค่ะ
เราจะไม่มีส่วนผสมของ อาหารที่ปรุงรส จะเป็นธรรมชาติของเราแต่เก่าก่อนมา จะเป็นมะขามน้ำตาลน้ำปลาเราก็จะเลือกแต่ดีๆ แค่นั้นนะคะ มันก็ เป็นกากหมู เป็นกุ้งแห้งที่ ไม่มีสีเจือปนจนเกินไป คุณเอาไปพิสูจน์ได้ <laughs>
ธุรกิจผัดไทยเจ้านายเกิดขึ้นมานานกว่า 4-5 ปีแล้วค่ะ ผัดไทยสูตรที่เขาจะบีบน้ำมะนาวสด ปรุงลงไปในกระทะเลย โดยไม่ได้ใส่ผงชูรส ขายประจำอยู่ที่ตลาดร่วมใจ ขายทุกวันไม่มีวันหยุด ขายตั้งแต่ 4 โมงเย็นจนถึง 2 ทุ่มครึ่ง มียอดขายรวมกว่า 2,000 ถึง 3,000 บาท ยังไม่นับรวมรายได้จากการรับจัดเลี้ยงนอกสถานที่ สมกับทำดีมีรวยจริงๆค่ะ